วี Gaming ยังได้อยู่ ก็คือได้จนถึงอันดับที่สิบเลยตอนนี้
ครับผมแม่โดดเร็วนะนักกีฬาวันนี้มาอย่างรวดเร็วจริงๆนะฮะโดดแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอ้แล้ววงฟ้าไปด้านบนพอดีด้วยนะ
ครับ
โหดเฮาส์นั่นเองนะครับอ่ะ ไหลกันไปไหลกันไปครับมาดูกันว่าจะมีใครทับที่กันหรือเปล่าฮะบรรดาทีมออกไวทั้งหลายฮะจะชนกันไหมฮะ ทั้งในส่วนของโฮมบอยก็ตามหรือว่าทีมอื่นๆนะแรงกิ้งเองนี่ก็แอบมีออกเร็วเหมือนกันนะชนชนช่วงแรกๆเยอะนะฮะ
ครับ เส้นทางการบินเนี่ยมันไม่พอที่จะส่งนิเวเลสไปโมนเฮาส์นะครับ แต่ว่าก็ด้วยความเป็นวงฟ้าด้วยคิดว่าพวกเขาน่าจะพยายามไปให้ได้แหละ
อืม ไปถึงเนาะ
ตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านทีมแฟดกับ วี จี เอ็ม วี จี เอ็ม ปะทะต้นตลอดเลยนะครับ แล้วก็ พี Sport กับทางด้าน ไอ เจ ด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ เจ สามารถผ่านไฟตรงนี้ไปได้หรือเปล่าบริเวณซากเครื่องบินครับ
แต่ว่าต้นเกมไม่ใช่ทางของเขาเลยในสี่จะไหวหรือเปล่าต้องมารอดูกันแล้วเดอะแชงไปก่อนแล้วเดโรได้สวนคืนมาเหมือนกันและโดนร่วงไปจากเบรนท์ในจังหวะนี้ฮะน่าจะ
ครับ
เน้นดึงก่อนนะเอาชัวร์
ดึงก่อนดึงก่อน แล้วก็พีสปอร์ตเนี่ย
แล้วค่อยเก็บ
เหมือนจะไม่ได้จะตามมาชุบตามมาช่วยขนาดนั้นด้วยเลยครับ เพราะว่ากระจายถอยออกไปที่บริเวณแถวๆสกีร้อยกันแล้วแรงกิ้งกับทางด้านโฮมบอยต่อครับ
อืม ครับผมนะเนโอตอนนี้ดูจาคิดกันก่อนละกันนะฮะนี่พันแผลไปฮะ ได้ไหม มีอะไรขยับมากกว่านี้ไหมฮะแถวๆนี้เนโอพยายามจะเดินหาเหมือนกันนะเจอผ่านหน้ามาในจังหวะนี้แล้วได้สวนมาเหมือนกันแต่ว่านี่วิ่งสวนมาได้หลบมุมพยายามจะ off angle แต่ว่ามีคนยิงเสริมมาจากด้านนอกนั่นคือเจมบอลนั่นเองอะและก็เคาะเคาะเคาะตรงนี้
แต่ก็มีคนมาเสริมเหมือนกันนะเป็นทางด้านนี้โอ
อันนี
ประเด็นคือเจมบอลรอเล็งนีโออยู่แล้วหรือเปล่า
นั่นสิฮะ
เห็นอยู่ข้างบนครับ แล้วตรงนี้ใครคมกว่า
อุ้ย
เป็นทางด้านนีโอคมกืว่าครับ
อ
แต่ว่านีโอก็ล่วงลงไปแล้วแต่ที่ยิงได้เหมือนกัน
ม
โอ้โห มันห่างแค่นิดเดียวเท่านั้นครับ ในขณะเดียวกันทางด้านโฮมบอยตรงนี้จุดพลุเลย จุดพลุเลย แล้วทางด้านตัวแรงกิ้งไม่ได้เข้าไปเล่นด้วยครับ ตัดสินใจมาช่วยเพื่อนตรงนี้ก่อน ปล่อยให้โฮมบอยเนี่ยชุบเพื่อนกลับมาได้ครบหมดจากการใช้จุดชุบครับ
ใช่ฮะเจมบอลคงคิดว่าหวานแล้วแหละฮะแต่อย่าลืมครับเขาคอเพื่อนได้
อืม
นะฮะ
แล้วไปยิงเจมบอลตายก่อนซะด้วยครับ
โอ้โห
ซึ่งการที่ไปยิงเจมบอลตายก่อนแบบนี้นี่สเปซคุ้มเลย เพราะจากที่จะชุบเพื่อนได้สองคนเนี่ยกลายเป็นชุบได้สามเลยครับ
ใช่ฮะแต่ก็อย่าลืมนะฮะว่าแต้ม elim ก็ไปให้แรงกิ้งนะฮะตรงนี้
อืม
โดนมาเจอตรงนี้อยู่ครับโนกี้ยังไงดีฮะตามมางัดได้เรียบร้อยฮะโดนไปอีกหนึ่งฮะ
ครับ
เอาแล้วแรงกิ้งยังไงดีจังหวะจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าฮะจากตรงนี้ฮะนัวๆกันกลายเป็นว่ามือที่สามมาอีกแล้ว แล้วใกล้ๆนั่นคือทางฝั่งของไฟส์มาโดนเหมือนกันนะนกกี้ฮะได้มาอีกฮะโอ้โหแกคมเหลือเกินนะฮะแต่ยิงไกลๆมาเจอเหมือนกันเอาไงลองไหมจะงัดครับวิ่งฝ่าต้นไม้ไปฮะไกลๆฮะ
ครับ
จ้องหน้าอยู่
โดน damage มาไม่เยอะเลยครับ โนกี้น่าจะค่อยๆไถ่ไปได้นะ แล้วไฟโดนยิงซ้อนมาจากมุมของเซนครับ
ใช่ฮะ
น็อกดาวน์ไปครับ
โอ้ ถือว่า spot ได้สวยฮะเพื่อนตามมาช่วยเก็บให้ได้นะฮะ
อืม
เกลี่ยกันไปครับตรงนี้ฮะเป็น elim สอง elim กันไปแถวๆนี้โฮมบอยโดนชาร์จแล้วทางฝั่งเจมบอลในจังหวะนี้ยังไงดีพยายามจะม้วนหลบแต่ว่าอ้าวกลายเป็นว่าโดนซะเองฮะแล้วเจมบอลฮะได้ไปในช็อตนี้แทนฮะเนโอ
แรงกิ้งพยายามจะทำคะแนนให้เข้าไปติดอันดับที่หกนะครับ แต่ดูเหมือนจะเร่งเกินไปนิดหนึ่งนะ
นั่นสิฮะ
เหลืออยู่สองคนแล้วครับทางด้านแรงกิ้ง แต่ว่าเกมนี้สองนาทีไม่มีทีมไหนจบ ถือว่าช้าแล้วอันนี้
อืมใช่ใช่ เพราะปกตินี่ สองสาม นาทีแรกนี่หายเร็วกว่านี้อีกนะฮะอันตรายฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าแรงกิ้งยอมที่จะไม่ไม่ไล่ต่อดีกว่าฮะ ปล่อยไปฮะ แล้วโฮมบอยก็พยายามมาเน้น safe มากขึ้น อ่ะ แต่ว่ามุมนี้ฮะ เอ วี อาร์ กับโพโค่ฮะ ไขว้กันอยู่ฮะ มีหลายมุมเลยนะ มีคนไปอ้อมไปหลบด้วยไกลๆนะฮะ
ข้างบนครับมีหนึ่งคน
นั่นสิเห็นไหม น่าจะเห็นนะ
แต่เอวีอาร์ มุมไม่ดีนะแต่เขาก็มีหนึ่งคนที่
ใช่
spot อยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับ เอ วี อาร์ น่าจะพอเช็คได้บริเวณคอโรสแต่ว่าเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเป้าให้ซ้อมยิงหรือเปล่าเอาไต่สันเขามารีมเห็นเต็มๆครับ
ใช่ แต่
เหลือแค่ว่าจะยิงเมื่อไหร่แต่ว่าทางด้านทวิกำลังจะไปในจุดที่สูงกว่าแล้วตัดสินืใจยิงตรงนี้เลยติดทางด้านตัวไอ้วอลเล็กน้อยให้คนที่อยู่สูงกว่าสอยมะม่วงลงมาสอยมะม่วงลงมาตรงนี้ทวิกโดนทางด้านตัวของลาสเก็บไปครับ
อ ม โอ้โห เรียกได้ว่าคนยิงคนหนึ่งยิงทำ damage อีกคนหนึ่งปิดงานให้นะฮะ
ครับ
ช็อตสวยมาก
spot ให้แล้วก็ให้เพื่อนตามเข้ามาซ้ำครับถึงแม้ว่าจุดมันจะอยู่เลยจะหอคอยที่ตัวเองอยู่เนี่ยแต่ว่าเพื่อนอยู่สูงกว่าและเก็บ
ใช่
เอ วี อาร์ ตรงนี้ไปไม่เสียเลือดเนื้อเลยครับ
โอ้กลายเป็นว่าจังหวะช็อตดึงเมื่อกี้นี่คือทำได้ดีมากๆเลยฮะอีกฝั่งนี้ต้องมาสนใจตัวบนหอคอยเมื่อกี้แล้วก็ไม่ได้สังเกตว่าข้างบนดันมานะฮะ
ครับ อืม
อ่าแล้วลีมฮะจะไล่ต่อเลยไหมแล้วเอเวลาได้เข้าจบเลยครับสิบสองครับเป็นทางฝั่งโบโคได้มาสี่อีลิมทันทีครับ
ใช่ครับไม่เสียเลือดเนื้อเลยด้วยครับช็อตนี้ดีมากๆและเอวีอาร์จบสิบสอง
ใช่ แต่ว่าที่เสียเลือดเนื้อ เมื่อกี้คือแรงกิ้งนะโดนแฟดยิงอยู่นะฮะตอนนี้
อืม แรงกิ้งเนี่ยตอนแรกคะแนนเขาเหมือนจะขยับอันดับขึ้นมาแล้วแต่ว่าพอผ่านไปอีกหนึ่งโดดนี่ก็โดนเขี่ยลงไปจาก top หกเหมือนเดิมนะต้องพยายามกลับมาให้ได้ในขณะเดียวกันโปโค่นี่นะครับทีมที่มีหนึ่งร้อยคะแนนเป๊ะก็รั้งอันดับที่จะไปต่อในรอบถัดไปครับตอนนี้
ใช่ฮะ ได้มาสี่ elim เพิ่มรอลุ้นดูแล้วกันนะครับว่า placement จะจบแถวแถวตรงไหนดีนะฮะ
ใช่ครับ
ในช่วงนี้ใกล้ๆนี่เอ๊ะนั่นเรสใช่ไหมฮะน่ะขอบขอบ
ใช่ถึงแม้ว่าโลโก้จะคล้ายแรงกิ้งก็ตาม
อ่า ใช่
และเป็นตัว อาร์ เหมือนกันด้วยแล้วโทดัก
เอ๊ะ
กำลังจะตามมารับตรงนี้ไม่เจอไม่เห็น
เอ๊ะเซนเอ้ยเอ้าไม่เห็น ไม่ได้มอง
แล้ว ไม่ขยับด้วยชายขีดบอกอยากวิ่งก็วิ่งไปเลย
อ้าว เออ
ไม่ยิงไม่ดูด้วยอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้จะรอดพ้นหรือเปล่าน่าจะรอดนะครับ
นิ่งยังนิ่งอยู่
ยังนิ่งอยู่ราจาวิ่งมาก็ไม่เห็นไม่ได้มองหลังโอ้ชายขีด
เอ๊ะ
ห้อยพระมาด้วยครับช็อตนี้เพล้นี้ครับดูครับเขาจับให้เป็นไฮไลท์เลยนะ
โอ นิ่งสยบความเคลื่อนไหวของจริงฮะไม่เห็น
โดดมาเมื่อกี้ไม่เห็นหลังไม่เห็นอะไรเลยครับวิ่งไปเฉยเลยทางด้านโทดะก็เลยไม่ได้รับอีลิมตรงนี้ไปครับ
ใช่ฮะ โอ้แต่ จะดีเหรอฮะเนี่ยหลุดมาได้ขนาดนี้
วงแรกทนได้อยู่แล้วด้วยครับทางด้านตัวแรงกิ้ง
อืม ยอมเจ็บเอาเนาะตรงนี้ฮะ
มีตู้กดปืนอยู่ใกล้ๆด้วยไม่รู้ว่ามีเหรียญหรือเปล่านะครับเมื่อสักครู่น่าจะพอดึงเพื่อนกลับมาได้ครับแต่ว่าโทดักครับเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่ามัน
อ่ะไปเซน
มันใกล้จริงๆอ่ะมันมันอยู่ที่หางตาแต่ว่ามองไม่เห็นครับเจอเทพบัง
นั่นเสีย โอ้จังหวะแบบว่าพรึบเดียวนะกลายเป็นว่าเกือบจะโดนแล้วไม่โดนเฉยเลยฮะ
คือเหมือนแกกระโดดและแกซ้ายทันทีอ่ะ
อืม
ก็เลยกลายว่าไม่ได้มองรอบตัวขนาดนั้นนะครับรวมถึงฝั่งของตัวแรงกิ้งก็ไม่ได้ขยับตัวด้วยไม่ก่อให้เกิดเสียงเท้าใดๆเลย
ใช่ฮะเอานาหวาดเสียวกันไปฮะตรงนี้อ่ะ Expand จะเตรียมขยับแล้วนะครับลงข้างล่างไปฮะ
ครับ
แล้วเล็กก็น่าจะค่อยๆขยับตามมานะครับ ไป ยังถือว่าช้านะสำหรับรอบนี้เพราะว่า หก นาทีแล้วยังเหลือ สิบเอ็ด ทีมในตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะตึงกันทีเดียวเลยนะหลังจากที่เห็นคะแนนกันสองรอบผ่านไปอ่ะดูจำนวนวงกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหและเฉียง
ใช่ครับ อืม
ลงขวาล่างนะแถวแถว campsite นะฮะตรงนี้ซึ่ง เจ วี ไปรออยู่แล้วนะครับ
น่าจะเริ่มเดือดจากตรงนี้เป็นต้นไปครับเพราะว่าทางที่มันจะข้ามเกาะเนี่ยมันมีจำกัดนะ
ถูกต้องฮะ
อย่างทางด้านตัวของฝั่งโฮมบอยกับแฟดเนี่ยเคลียร์กันก่อนแน่นอนครับแล้วเผลอๆโปโก้จะลงมารับด้วย วี จี เอ็ม ครับรอบนี้รอบพ้นจากไฟต้นเกมมาได้ครับไม่จบในอันดับเลขสองหลักไหมเพราะว่าตอนนี้มันยังอยู่ที่สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดทีมนะครับมีโอกาสจะจบตรงนี้เหมือนกันถ้าเกิดไม่มีทีมไหนจบไปก่อนพวกเขาครับ
อ่ะ ครับผมอ่ะแต่แฟดเปิดงานแล้วนะเจอโฮมบอยตรงนี้ครับหย่อนระเบิดไปก่อนเลยหนึ่งลูกสองลูก ได้ไหมเขาโยนคืนมาเหมือนกันอ
โดนสวนคืนโอ้โหแล้วชินเจ็บื
ม
เจ็บกว่าตรงนี้เจ็บกว่าแล้วไฟตามด้วยระเบิดกดอีกทีหนึ่ง
อึ๊บ
อืมลูกนี้
ไม่ ไม่ค่อยเจอใครนะ
ไม่ลงแรงอ่ะแล้วปาคืนชินบอกขอปาคืนรอบนี้
อุ้ย
แล้วทางด้านไฟปาทางด้านแฟนฟีดคืนมาเหมือนกันคือระเบิดมีกี่ชนิดนี่งัดออกมาใช้กันหมดครับทางด้านเจบอลออกมารับศึกแล้วทางด้านฝั่งตัวทีมแฟดพร้อมที่จะโถมเข้ามาจากบริเวณน้ำแต่ระเบิดมาเจ็บทางด้านตัวของบีทนิดหน่อยครับแล้วตัวของบีทถอยออกมาตรงนี้มีทางด้านตัวระเบิดกดที่ปาอยู่เป็นทางด้านไฟที่น้องดาวลงไปเจมบอลทางด้านตัวบีทนี่เกาะเด้งขึ้นมาด้วยครับแต่ฝั่งที่เจ็บกว่าเป็นทางด้านตัวฝั่งทีมแฟดชินที่ฟื้นขึ้นมาจากเลือดที่โดนระเบิดแล้วแล้วเจมบอลยิงอยู่เจมบอลยิงอยู่แต่ใครคมกว่าเจมบอลกำลังจะตกตรงนี้ไปครับโอ้โหเหมือนจะไปโดน
เอ้า
damage วงเล็กน้อยแล้วทีมแฟดเขาชุบกลับมาหมดอาทิมิตตัวแบกยังเหลืออยู่แล้วตรงนี้ทางด้านทีมิตไปกดทางด้านตัวของบีทให้แล้วเขามารับศพตรงนี้ให้เลยเก็บทางด้านบีทได้แน่นอนครับเลือกที่จะถอยออกไปแล้วด้วยตัวโฮมบอยเหลือคนสุดท้ายคือไฟที่ลอยละล่องอยู่บนท้องฟ้าครับ
ก็คงต้องพยายามดึงหาที่เล่นไปก่อนแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวจริงฮะแฟด
ครับ
เขาน่าจะได้ด้วยฮะหมดเลย
เอาแล้วอาทิมิตไหลต่อไปที่ทางด้านโพโคด้วยนะคนที่เจ็บมีแค่ชินครับแล้วก็คนที่ตายเป็นทางด้านเบโอพยายามจะเอาตู้กับปืนตรงนี้ให้ได้แต่ว่ามีทางด้านฝั่งตัวเมอร์ซี่ที่เฝ้าอยู่ในบริเวณรอบนอกครับ
อืม ไม่ง่ายเลยฮะที่จะเอาตรงนี้ฮะพื้นที่โดนบีบนะ
แต่มัน มันหล่นปุ๊ไปมันเจอเลยนะ
นั่นสิ
แต่หล่นปุ๊ไปเนี่ยน่าจะเจอปืนก่อนนะครับเนี่ยอ่ะเลือกลงบริเวณขอบขอบเลือกบริเวณขอบยังโดนยิงอยู่แล้วอาเทมิสเรียบร้อยครับ
อืม ไม่ไหวจริงฮะเมอร์ซี่คุมไว้นานแล้วฮะพอสมควรเลยฮะแอเทมิสในจังหวะนี้พยายามจะยื้อแต่ก็ไม่ไหวจริงโพโคมีหก elim ทันทีในตอนนี้ฮะ
เขาเฝ้าตัวแล้ว เจวี
เอ้า
ไปจบ สิบเอ็ด ครับเจอธนา แอล บี ที ยิงมาโอ้โหเกมนี้เราบูย่าเกมนี้จบ สิบเอ็ด ไม่น่าเชื่อแต่ก็ถือว่าคะแนนนี้เก็บมาเยอะแล้วเลยครับน่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่ได้ไปต่อแน่นอนตัวของรัฐเข้ามากลางตรงนี้เปิดเวทีแล้วล้อมยิงมาน้องธนาฝั่งตัวชินได้ครับทีมแฟดไกลเพราะว่าลำบากเองนะเนี่ยแต่ว่าเข้าถึงตู้ได้ไหมยานบินเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆตู้นะ
อู้ นั่นสิแต่ว่าจังหวะนี้คือถ้าจะงัดจริงๆมันจำนวนไม่น่าไหวมั้งฮะ
แต่เขาเฝ้าตู้ดิย่องย่อง
อ่าไปรอรอเก็บ
ย่องเขายังไม่กลับมา มีเหรียญเจ็ดร้อยไหวอยู่เพื่อน โอ้โหแต่ว่ามีแรงกิ้งมาใกล้ๆเอาแล้วแรงกิ้ง
นั่นสิฮะอ้าว
เห็น
เป็นตัวแปรหรือเปล่าไม่เห็นฮะ
ไม่เห็นไม่เห็นไปนู่นจากิต
แต่โดน
แต่ว่าตรงนั้นไปนี่คือเหมือนไปให้โดนยิงเล่นครับ
อืม นั่นสิฮะ
ไปโดนล้อมแล้วลงรถมาตรงนี้มันก็กลายไปว่ามาแจกอีลิมให้เขาฟรีๆเลยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยดึงเวลาให้แฟดกดตู้ได้นะถ้าเป็นแบบนี้
โอ้ได้สิฮะแบบนี้มีโอกาสเลยครับ
อายานบินยังอยู่เนี่ยแล้วกลับมาครบแล้วด้วยสี่คน
จะอยากยิงก่อนเหรอ โอ
คร้บเลยคือจังหวะที่ชาคีขับรถไปเมื่อสักครู่นี่กลายเป็นดีคอยชั้นดีเลยครับตัวล่อครับ
โอ้แล้วกลายเป็นว่าเหมือนไปเปิดข่าวให้เขาด้วยว่าข้างหน้ามีตี้ดักอยู่นะ
ใช่ครับ
โอ้
คือยังไงก็น่าจะพอเราอยู่แล้วว่าโปโก้เนี่ยคุมตู้นี้อยู่แต่ว่าขยับออก ก็เลยรู้ว่าเขาน่าจะขยับขึ้นไปทางด้านหน้าอะไรครับ
ครับผมโอ้ดูพื้นที่วงต่อไปนี่ค่อนข้างจะเปิดโล่งเยอะเลยนะฮะ
แฟนเลือกที่จะลงกลางวง
ครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าจะยังมีของให้ฟาร์มไหมแต่เบโอดวลกับไฟตรงนี้
เอ๊ยยังไง ได้อยู่นะไฟรอก่อนนะจังหวะนี้ไม่รีบร้อนนะค่อยๆม้วน
อืมอยู่ในวง
มุด
สบายๆแล้วเบโอมียาแค่กองเดียวแหละพันตรงนี้ก็หมดแล้วเนี่ย
อืม แล้วนี่คือเขารอดักแล้วเปิดมาก่อนทำไมล่ะครับแต่มาดูมุมนี้ก่อนละกันนะจังหวะเรสอ้าวแล้วมาเจอ
เอ้า แล้วกองตัด
ดี เอ็กเซล ยิงนะในจังหวะนี้โอ
โอ้โหริเวอร์เลส้ อัตราส่วนได้อะบุญเจมเก็บนั้นนั่นเอ็กลอยมา
อื
อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้คอบ้าโดนโดนเนมเลดเอาธนาลูกสองชาร์จกดหน้าไปครับกดหน้ามาตรงนี้ยังเหลือธนาเอ็กโพซี่แต่ว่าธนาตัวของครามยังปาระเบิดสนับสนุนอยู่เรื่อยๆโอ้โห
มคอบ้า โอ้
damage เข้าด้วย
โห
damage เข้าบุญเจม
อ
damage เข้าบุญเจมบุญเจมบอกขอพันยาก่อนไม่ไหวต้องการธนาไอวอลไอโพซี่ปาคืนปาคืนแล้วเหลือคามแค่คนเดียวเหลือคามแค่คนเดียวแบบนี้มีคนปักมีดขึ้นมาก็ไม่ไหวครับปักเข็มมาตรงนี้เจอหน้าเน็กแพนนี่โดนริเวอร์เลสเคลียร์จบไปครับ
ืม ไม่น่าเหลือฮะ แต่มาสีริมครับทางฝั่งของเรสครับเริ่มมีคะแนนให้ใจชื้นบ้างแล้วนะครับแล้วโพโค่ฮะดึงมาสามเลยครับเมื่อกี้นี้นะฮะ
ยังเอาตัวรอดได้ดีเสียแค่สมิงไปแค่คนเดียวนะครับทางด้านตัวริเวอร์เลส
ครับผม อ้าว ไอ เจ ครับกำลังจะไปเจอกับ วี จี เอ็ม ครับเรมิล ยังไงดีข้างหน้าน่าจะเริ่มเห็นเลยลองถอยมาหามุมเล่นก่อนนะฮะไม่รีบร้อนใจเย็นมากแล้ว
ครับ
วี จี เอ็ม มาในรอบนี้ผ่านเฟสแรกมาได้ก็ถือได้ว่าน่าสนใจทีเดียวต้องมาดูกันว่าจะจบที่อันดับเท่าไหร่นะฮะ
เหมือนจะพยายามรักษาเอาอันดับมากขึ้นนะ
โอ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 ยังไงโพโคโดนอยู่เหมือนกันแต่แรงกิ้งคนเดียวนะ
อุ๊ย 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 แต่เอาได้เอาได้ครับแล้วทางด้านนีโอไปเอาทางด้านตัวของรีมาริเวอร์เลสไปชุบสมิงมาแล้วมีแฟตที่ตามเข้ามาเสริมใกล้ๆมีริเวอร์เลสมีทางด้านโทดักมีโฮมบอยอยู่ครับบ้านหลังนี้น่าจะวุ่นวายแล้วครับ
นานสิ เอ้าแล้วเมื่อกี้มีคนลง ใกล้ๆพอดีเลยฮะกำลังย่องๆดูดูกันอยู่ฮะแล้วมันดวลกันตรงนี้ฮะเนโอโดนไปก่อนนะในจังหวะนี้แล้วน่าจะเก็บงานได้ฮะเอทีนเดียฮะ
ยังเคลียร์ได้นะจริงๆถ้าเกิดโพโก้มาจบตรงนี้นี่ต้องโทษโทดักเลย
อืม ใช่
เพราะโทดักมองไม่เห็นแต่โทดักบอกมามาเอาแล้วมาแก้มือแล้วมาแก้แล้วมาแก้แล้วรอบที่แล้วไม่เห็นรอบนี้เดี๋ยวเอาหมดทีมให้เซนอ้อมมามีปืนระเบิดอยู่มีปืนระเบิดอยู่แล้วน้องดาวลงมาครับทางด้านตัวของบรอยไปเก็บในคนหนึ่งด้วยทางด้านตัวฝั่งในวันเลยก็โดนยิงเหมือนกันแล้วกลายเป็นทางด้านทีแฟนที่จบอันดับเก้าไปก่อน
อื ม อุ้ย
วี จี เอ็ม ตรงนี้ยังรับได้ดีได้มาสองอีลีมแล้วเอาตัวรอดไปได้ครบสี่คนครับ
ครับผมแรงกิ้งจบที่แปดทันทีเลยนะฮะแต่ว่าไฟตรงนี้ยังมีอยู่ต่อไปเหมือนกันทางฝั่งเอพ็อกซี่ฮะโดนยิงเจ็บอยู่
ไอ้โพซี่แต่มีประตู warp แล้วเนมเลส warp มา
อุ้ย
warp มาหมด warp มาหมดทางด้านตัว พี อี นี่เหมือนจะดักประตู warp อยู่ด้วยครับแต่ว่ายังไม่มีอีลิมขึ้นปาระเบิดโจดเข้าไปละลายไอ้วอลก่อนให้อบิที
โอ้โหน่าหวาดเสียวเหมือนกันนะมุมนี้จะเล่นยังไงดีทางฝั่งของเรด ไกลๆนี่ก็มีเหมือนกันนะ
สมิงเพิ่งชกขึ้นมาโดนอีกแล้ว
นั่นสิ
แล้วทางด้าน พี อี ไปเจอ ไอ เจ ยิงอยู่ครับจังหวะเมื่อสักครู่โพโก้คนไม่เยอะนะ
ใช่ฮะ
ในบ้านหลังนั้นแต่ว่าเลสก็ไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เหมือนกันครับ
โอ้ต้องค่อยๆเล่น safe ๆด้วยฮะเพราะว่าขาดเพื่อนไปคนหนึ่งนะฮะตอนนี้
ใช่ครับ
ที่เล่นก่อนฮะอ่ะมาดูฮะข้างล่างนี่ วี จี เอ็ม กับ ไอ เจ กำลังจะปะทะกันนะแล้วเจอไปแล้วด้วยจังหวะนี้ครับเบรนท์ยังไงดีมองหาวอลเปิดมาก่อนแล้วเจอเขาอยู่หลังวอลตอนนั้นพยายามจะแดชมาตั้งวอลไว้เหมือนกันครับแม็กลอรี่ รอชาร์จไหมฮะให้เดอะแชงนำระเบิดไปก่อนฮะในจังหวะนี้อ้อมมาข้างๆได้ไหมแล้วเดินดันมาครับแม็กลอรี่แต่เหมือนจะระเบิดนำซะมากกว่านะยังไม่กล้าเข้าเต็มๆเท่าไหร่นะครับไม่ commit fight รอดูมุมฮะ ได้ไหม เหมือนจะมีแค่วอลนะวอลอย่างเดียวรอเล่นปาระเบิดแข่งกันไปมาเป็นบอมเบอร์แมนเลยฮะในจังหวะนี้
ของเยอะทั้งคู่ครับ
ใช่ฮะแล้วรอเรนเจอร์เคาะไปก่อนฮะ ได้ไหม ไม่ได้ฮะไปแล้วฮะ
ไม่ได้แต่เป็นโฮมบอยจบเจ็ดไปก่อน
อืม
ตรงนี้ที่เหลือคือต้องเคลียร์นะครับยิ่งเคลียร์ช้าเท่าไหร่เนี่ยทีมอื่นก็จะได้เปรียบเท่านั้น
อื มเรมิว
เป็นทางด้านเดโบซี่เก็บ แอล บี ที ไปได้แล้วโบโกสตาร์จบหกไปครับเจอในโลปาระเบิดอัดทางด้านเลสรีเวิร์สยังมีโอกาสได้ไปต่อครับถึงแม้ว่าคนจะเหลือน้อยก็ตามฮะ
ครับผมข้างเต็นท์นี่มีนะเดอะแชงต้องระวังนิดนึงแล้วโดดมาเจอกันในจังหวะนี้ก็ทางฝั่งของนี่เลยฮะเจ็บมากเดอะแชงเหลือน้อยมากแต่วิธานร่วงไปก่อนนะบรอยน่าจะไอดีต่อมุมนี้
ยังชุบได้
ดึงก่อนเอาชัวร์ฮะ
แล้วดึงกลับมาสี่ พี อีจบห้า
โอ้
ทางด้านของริเวอร์เลสซีเคียว top สี่แล้วครับตอนนี้ แล้วเผลอๆเนี่ยจะ top สามเอาด้วยเพราะผมว่าตรงนี้เขาเคลียร์กันแน่นอนหมดตีแน่นอนนี่ไงโดนยิงอัดมุมเลยทางด้านเสียแม็กลอรี่ไปครับแต่ว่าเหลือเดอะแชงกับทางด้านโตเรมิลฝั่ง
อืม
วี จี เอ็ม ก็น่าจะเหลือประมาณหนึ่งหรือสองคนเหมือนกันเผลอๆเหลือคนเดียวทางด้านตัวของบอยโดนเก็บไปได้ครับแล้วทางด้านโทดักมารับแล้วเผลอๆอันดับสองนะ
นั่นสิสบายฮะผมว่ารอแค่ให้เขาจัดการกันไปให้เรียบร้อยก็พอแล้วฮะมุมนี้
อืม
ซึ่งเขากำลังทำอย่างนั้นอยู่ด้วยนะฮะ
ใช่โทดักมาแล้วโทดักมาแล้วแล้วโทบอกบอกว่าเจอใครก็ไม่สนใจอ่ะแต่ว่ามีประตูวับแล้วมีไอเจมาไอเจกำลังเข้าใกล้ทางด้านรีเวอร์เลสอยู่โทดักเร็วหน่อยเพื่อนโทดักเร็วหน่อยเพื่อนเพราะทางด้านไอเจนี่เขาเปิดประตูวับไปแล้วโทดักตามเข้ามารับทางด้านวีเจตรงนี้เองครับซีเคียว
เอ๊ะ
top สามแล้วเข้าไปรับตรงนั้นเข้าไปรับตรงนั้นเป็นทางด้านโทดักที่ตามเข้ามายิงทางด้านตัวไอเจ้ให้ครับจะส่งทางด้านรีเวอร์เลสไป
โอ
top สองให้ได้ไม่รู้ว่าใครคนเดียวคนนั้นนี่แอบอยู่ในบริเวณตรงไหนครับ แต่ว่าโทดัก
โอ้โห มีอยู่โอ้โหเศษ
โอ้โหคราวนี้ก็ต้องเลือกแล้วแหละ
จะเอาใครก่อน
แต่เรมิวอยากได้อันดับสองเรมิวบอกเอ็กโพซี่ขอขอได้ไหมเตาตรงนี้ทางด้านเรมิวยิงโทดักให้ด้วยเสียทางด้านตัวเฟียขี้ไปครับเอาสิให้อย่างนี้แล้วทางด้านตัวของไอเจจบอันดับสามไปครับรีเวอร์เลนล่ากมาจบอันดับสองได้ตามที่ใจหวังหรือ
อื ม อึ๊บ อึ๊บเออ
ถ้าเกิดเอ็กโพซี่น็อกได้โอ้โหไม่ไห้วครับเขาเหลือสองคนถ้าเกิดทางด้านเอ็กโพซี่น็อกได้สักหนึ่งเนี่ยมีลุ้นนะแต่สุดท้ายยังเป็นทีมนี้ครับที่สามารถคว้า
โอ
Booyah ไปได้ครับเอาจากเขาไม่ได้จริงโทดักครับ
ยกเวท